เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ หลังจากเพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ผู้หญิงเทาๆที่แต่งเองร้องเอง ว่าแล้วครึ่งปีหลังลูกทุ่งขาขาวสาวลำซิ่งหญิงลี ศรีจุมพล จะปล่อยผลงานออกมาเสิร์ฟแฟนๆอีกหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
มีเรื่อยๆค่ะ ซึ่งแฟนๆก็บอกว่าหญิงลีออกเพลงมาถี่ๆนะ เพราะว่าไม่ต้องเน้นเส้นเรื่องก็ได้เอาแบบ
เต้นเต้น
เป็นเพลงแล้วก็เป็นเต้นก็ได้ เพราะว่าเอาคอนเซปต์ขอใจเธอแลกเบอร์โทรไม่ต้องแบบทำยากให้แบบมันออกมายากๆช้าๆอ่ะขอออกถี่ๆแบบว่าเห็นเนื้อเพลงฟังตามวิทยุฟังใน
อ่า อืม
YouTube แล้วก็เต้นกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนนี้ผูกขาดตัวเองแต่งของตัวเองแต่งเองร้องเองไหม
ไม่หรอกค่ะไม่ไม่ค่ะ แต่ว่าถ้าครูเพลงท่านใดที่มีเพลงที่เข้ากับหญิงลีก็ขอให้ นำเสนอหญิงลีหน่อยนะคะ เอาที่แบบหญิงร้องปุ๊บเป็นตัวหญิงแล้วก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงล้านลาไปเลยอย่างเงี้ย
อืมแล้ว
อยากได้อยู่ครูเพลงแต่งมาให้ก็ดีตัวมีมนต์ขลังเนาะเอ่ออะไรก็ได้ที่เหมือนเรานะที่เป็นตัวตนของเราได้หมด
อ่า อ่า ค่ะแล้วเพลงช้าเรามีแต่งไว้บ้างไหม
เพลงช้าก็มีหลายเพลงค่ะ ซึ่ง มีทีมงานชอบอยู่ว่าอาจจะเดี๋ยวปรึกษากับทางค่ายว่าอาจจะมีเพลงช้าออกมาก่อนวาเลนไทน์หรือเปล่า
อืม
เอาเป็นว่าแฟนๆ รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย